มาที่เรื่องต่อไปนะครับพี่น้องที่ชนวัววัวชนก็ต้องจับตามองให้ดีนะครับ
ค่ะ อืม
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกับเยี่ยมชมสนามวัวชนพัทลุงตรังฟังความเห็นชาวบ้านกับนำไปร่างกฎหมายปศุสัตว์ให้สมบูรณ์ครับเพื่อประชาชนครับพัฒนากติกาให้เป็นสากลครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับเยี่ยมชมสนามกีฬาชนโคบ้านควนขนุนจังหวัดพัทลุงและสนามกีฬาชนโคบ้านควนตรังจังหวัดตรังครับเพื่อศึกษาแนวทางและรับฟังข้อเสนอแนะในการร่างกฎหมายปศุสัตว์พร้อมกล่าวว่ากระทรวงมหาดไทยกับได้อนุญาตจะได้มีการเล่นพนันประเภทสัตว์ต่อสู้กันหรือการแข่งขันสัตว์ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดกับซึ่งกีฬาสัตว์ท้องถิ่นเช่นวัวชนไก่ชนปลากันและก็มาก็จัดการแข่งขันและพนันได้แล้วนะครับ
อืม เรื่องนี้นะคะจะเป็น Soft Power ช่วยให้ระบบเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของไทยโกอินเตอร์ค่ะเป็นที่น่าสนใจของชาวต่างชาติ แล้วก็เราจะต้องทำกติกาให้เป็นสากลลดการบาดเจ็บของสัตว์แล้วก็ทำสัญลักษณ์ให้ชัดว่าตัวไหนเนี่ยเป็นฝั่งไหนเช่นการใช้ผ้าสีพันค้าค่ะเพื่อให้นักท่องเที่ยวดูออกรวมถึงการพัฒนาสายพันธุ์สัตว์นะคะทำใบเพชรดีกรีหรือว่าใบประวัติเวลาขายก็จะได้ราคาสูงกว่าเดิมค่ะส่วนเรื่องของการพนันนะคะต้องทำให้ถูกต้องทำแพลตฟอร์มออนไลน์มีการเก็บภาษีก็จะสามารถเอาเบี้ยเนี่ยเข้ากองทุนเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศได้เช่นกองทุนการศึกษากองทุนแก้ความยากจนแล้วก็มีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศก็จะได้ค่าลิขสิทธิ์อีกมหาศาลค่ะหากทำกฎหมายนี้ให้สำเร็จนะคะเราก็จะหากทำกฎหมายนี้ไม่สำเร็จ
ครับ
เราก็จะย่ำอยู่กับที่คาดรายได้เสี้ยวโอกาสในการพัฒนาท่องเที่ยวค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับยังได้กล่าวย้ำอีกว่ากีฬาวัวชนจะต้องทำให้เป็นสากลเราจะดูกันเองแค่คนใต้หรือคนไทยไม่ได้นะครับต้องยกระดับให้โกอินเตอร์ต้องดูได้ทั่วโลกนะครับอย่างปศุสัตว์ในออสเตรเลียก็มีมูลค่า400,000 ล้านบาทนะครับมีการจ้างงานมากกว่า400,000 คนส่วนภาคใต้ของไทยกับของเราเนี่ยก็มีวัวชนเนี่ยปีละ 10,000 ตัวนะครับแล้วก็มีเงินหมุนเวียนในพื้นที่ไม่น้อยกว่า 73,113 ล้านบาทนะครับซึ่งหากเรามีการยกระดับให้มีกฎหมายที่จะเพิ่มมูลค่าได้อีกทางการค่ายพันธุ์การดึงนักท่องเที่ยวและสปอนเซอร์ดังนั้นนะครับจึงหวังว่าทุกคนจะช่วยกันเสนอความคิดเห็นและร่วมกันผลักดันร่างกฎหมายนี้ให้สำเร็จนั่นเองครับ
ที่สำคัญก็คือการทำกติกาให้ชัดเจนนะคะอย่างเขาเรียกว่าลดการบาดเจ็บของสัตว์อันนี้คือสำคัญเลยแล้วก็การทำสัญลักษณ์ให้รู้ว่าตัวไหนเป็นทีมไหนให้ชัดเจนอย่างเช่นการเอาชายภาษีเนี่ยมาพันที่เขาอย่างเป็นการวัวชนปะเนี่ย
อืม อืม ครับ
ก็เอาภาษีมาพันที่เขาของวัวจะได้รู้ว่าสีเนี่ยของทีมไหนให้ชัดเจนนะคะ
ไปให้ถูกต้องก็คือจะช่วยเพิ่มมูลค่านะครับ
ค่ะ